เตรียมจุดตะไลไงก่อน
ถ้าหางเครื่องยังโยกจุดไปเรื่อยๆจุดแล้วจังบอกเด้อ เพื่อเขาจะได้เตรียมตัว บ่มีการดอกพนันดอก30ถอยเท่านั้น แต่เอา ผู้ตะไลใหญ่ จุดได้ครับผม
เอาตะไลไงก่อน
เอาเบิ่งตะไลระวังมา ระวังตะไลยัดเรือหลามีโรคหัวน้อบัด ถือว่าเป็นหางเครื่องของบั้งไฟล้านเด้อ อะไรใหญ่ จาก เสือใหญ่
ตะไลไงตะไลไง
การช่างเสียแดงเอ้ชมจากสระบุรีบ่อยเนาะครับ
ปาดขึ้นครับขึ้นแน่เด้ตะไลไหม
ปาดที่ดอก เอาขันไม่ร่มกลางยันทุกโมงตัวยุตะไลบังนี่ ปาดขนาดตาพอดียังเห็นนะ ขนาดตาพอดียังเห็นตะไลเฉยที่ดอก
เอาหมกไฟล้านกำลังจุดแล้วทางบุญ ไฟล้านต่อ
หางเครื่องพร้อม
อ่ะ ขึ้นข้าก็มาตะไลไหม
เป็นพิธีปากหางเครื่องแล้วก็ เป็นถึงมันหลวงตา
มันไม่ลมอ่ะ ว่าพุ่นไหมบ่ไม่ลมเลย โอ้มีแล้วมีแล้วเนี่ย
เอาก็ขอกราบขอบพระคุณ
โอ้มีลมมีลมอยู่ตะไลโอ้
เสียยาง เจ้ชมพิมพาเรือ และญาติพี่น้องในสกุลพิมพาเรือ ส่งเสริม ประเพณีบุญบั้งไฟหนองเมื่อแด
ต่ำ โอ้ อลังการงานสร้าง
นี่ ท่านเราจะมึงบอกเออ รายการเนาะ มันละติเส หากัน บั้งไฟล้านของเสียแดง เจ๊ชมพิมพาเรือ พร้อมคณะญาติพี่น้องสมบูชา ในงานสืบสานประเพณี บุญบั้งไฟบ้านหนองเปิดแอร์ครับผม
โอ้ ขึ้นงามแต่ว่า ป๊าดโธ่ โอ้ ของแท้เลย
ตั้งไว้บ่อยาก
อุ้ย ขึ้นงามคักงามแน่ใช่ปะ ป๊าดโธ่
มันไปมันติดมันไป
โอ้
ผมว่ามันลอยแล้ว
ไฟล้านยังได้มาขึ้นคักขึ้นแน่จ้ะ
มันขึ้นปานไฟหน่วยเนาะ
เอาบั้งไฟล้านหายเพราะว่าไม่มีกล้องจับ
โอ้ย
ตาต่อมองไม่เห็น ตาต่อมองไม่เห็น
ของแท้ ของแท้ มาเบิ่งช่างต่อ อ้าว ช่างใหญ่ไปทางใดล่ะ ช่างใหญ่
ไปแล้ว เมื่อยหลาย
ฮะ
เมื่อยหลาย ไป
โอ้ย มานั่งเฝ้าซิ เมียอีหยังเนาะ <laughs> อ้าว เสร็จแล้วบ่บัดนี้ อันรูปปลา
ครับผม
อ๋อ โอ้ นี่รูปลูกนิมิต มาดูช่าง งานช่างทางทิศเหนือ ทางทิศใต้เรียบร้อยแล้ว ย่างเลาะเบิ่ง เออ งามแล้ว สิต่อ เอาสีเหลืองมานี่ ส่วนเอาสีเขียวมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็สิเสร็จไป อิฐหินปูนทราย ทรายนี่เปียงขนาดเลย ไป ไป โรเบิร์ต ไป เออ ท่อส้วมนี่มันเหลือ เอาไปใช้ประโยชน์ ฝั่งนี้เสร็จสรรพเรียบร้อย โอ้ย อัศจรรย์ใจโอ ตั้งแต่ขี้นกพิราบนี่แหละ นกพิราบไปนอนอยู่นี่ พุ้นนะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ เดินดู สร้างวัดวาอารามบ่แม่นธรรมดาเด้ สร้างด้วยความเพียร จิตใจจดจ่อจับจ้อง สร้างความเพียรในเรื่องของสร้างวัตถุ เป็นบาทฐานแห่งการปฏิบัติเพียรทางจิต เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีความอดทน อดทนอยู่ อดทนสร้างนี่แหละ คันสร้างแล้วก็ถือว่าดี ก็สร้างมีบารมีไป ได้บารมีไป <coughs> บารมีคือความอดทนอดกลั้นนี่แหละ อยู่กับโยมกับหยังไป พอที่สร้างแล้วแต่ละขั้นตอน เพื่อสิมีผ้าป่า มีกฐิน มีนั่น มีนี่มา โอ้ บ่แม่นธรรมดา การเฮ็ดการสร้าง เลยต้องใช้ความเพียรอย่างหนักหน่วง ทางพุ้นกะช่วงนี้ได้หยุดไว้นิดนึง หยุดไว้ก็เพราะว่าโยมมีบุญบวช ลูกหลานเพิ่นบวช ก็เลยมื้ออื่นก็ยังยาวต่อทางพุ้น ทางโรงครัว โรงครัวสร้างความเพียร สร้างกิจกรรมให้ญาติโยมเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างเอาบุญนำ มาเป็นผู้พาเฮ็ดพาสร้าง พาเอาบุญ พาสร้างความเพียร วันเวลาผ่านไปผ่านไป แต่ละคนชีวิตแต่ละชีวิตก็บ่ได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเพื่อความเสียสละจักเทื่อ จนว่า 70-80 ปีแล้วล่ะ เห็นเขาเจ้ามาเว้าสู่ฟังว่า ในชีวิตหนึ่งก็เลยบ่ได้สร้าง อันนี้ก็เลยว่าสร้างพาเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดก็เฮ็ดเป็นกิจกรรมของโยม เสียสละมาทำงานอยู่วัดนั่นล่ะ เสียสละอยู่ทางบ้านมาเล็กน้อย ตอนเช้าหาเที่ยง หลังจากนั้นเพิ่นก็ไปทำมาหากิน เพราะว่ามันเป็นบ้านติดเขื่อน ตอนบ่ายก็ลงน้ำลงหนองไป ย่างมาเบิ่ง ทางกำแพงมันเป็นจั่งใด สิเจอปัญหาบ่ เจอฝนฟ้ามา มาเลาะมาหยังเบิ่ง บุญใหญ่ บุญคือนี่แหละ เฮ็ดนี่แหละ ทำนี่แหละ คือความสุข เฮ็ดแล้ว ได้เฮ็ดได้สร้างได้ทำ ก็เป็นความเพียรแนวหนึ่ง เฮ็ดในสิ่งนี้แล้วก็จั่งไปบำเพ็ญจริงๆ จังๆ ตอนนี้ก็ดูลมหายใจไปเรื่อยนั่นแหละ เบิ่งลมหายใจ เฮ็ดงานก็เพื่อสังคม เพื่อบ้าน เพื่อเมือง เพื่อวัด เพื่อวา เพื่อศาสนา เฮ็ดให้สร้างความเพียรให้จิตไปใจไปนำ จิตใจก็ได้บุญ ย้อนว่าเฮาสร้างสติอยู่กับลมไป ดูลม ดูลมอยู่เบิดมื้อน่ะ ลมเข้าลมออก ดูอานาปานสตินำ เพื่อเป็นบาทฐานของการทำสมาธิ ว่าแต่เฮาตั้งเจตนา ตั้งความเพียรไว้ตลอด บ่ถิ่ม บ่ถิ่มลม บ่ถิ่ม รู้ลม รู้กายเคลื่อนไหว รู้ใจนึกคิด เฮาสร้างวัดสร้างวา สร้างโบสถ์สร้างวิหารแล้วก็ถือว่าเป็นบุญบารมีเฮา บารมีที่มาสร้างวัตถุ วัตถุก็เฮาจั่งสิมาเน้นทางใจเป็นลำดับของการสร้างบารมี แต่ก็เฮ็ดไปนำกันนั่นละ เฮ็ดจั่งใดได้มันอยู่ในสังคมของสงฆ์ ของสงฆ์ มีเจ้าอาวาส มีรองเจ้าอาวาส มีอิหยังต่างๆ มีบ้านมีวัด ก็อยู่นำกันไป สร้างความเพียรนำกันไป อัปเดตงานการกุศล ที่เป็นบุญให้แฟนๆ โทรศัพท์ได้เบิ่ง